สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันแบบนี้ทุกๆวันกับการสื่อสารข่าวสารที่เป็นประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับ สิทธิประโยชน์ประกันสังคม ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงานของมนุษย์เงินเดือนของผู้ที่ใช้แรงงาน โดยเฉพาะเรื่องของ เงินบำนาญชราภาพ เกิดคำถามเกิดความสงสัยหลายประเด็น หลายข้อสงสัยหลายคำถาม หากมาฟังคลิปนี้ ท่านจะได้รับคำตอบ ซึ่งประเด็นเรื่องของ เงินบำนาญชราภาพย้อนหลัง ประกันสังคมจะจ่ายเงิน บำนาญชราภาพย้อนหลัง กรณีใดบ้าง คำถามจากผู้ประกันตนหลายคนหลายท่าน ที่ถามผ่านมายังช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ที่ถามผ่าน ไลน์กลุ่ม ถามตอบสิทธิประโยชน์ประกันสังคม หากท่านได้ติดตามรับชมคลิปนี้ ท่านก็จะ หาย ความสงสัย ซึ่งเรื่องของเงินชราภาพเป็นหนึ่งสิทธิ์ สำหรับ ประกันสังคม ซึ่งกรณีชราภาพเริ่มต้นเก็บเงินสมทบตั้งแต่เดือนธันวาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นงวดที่หนึ่ง เป็นงวดแรก ตั้งแต่นั้นมา ผู้ประกันตน ที่มีการส่งเงินสมทบ เข้ากองทุนประกันสังคม ในส่วนของผู้ประกันตนเอง และในส่วนที่นายจ้างสมทบ และรัฐบาลสมทบให้อีกหนึ่งส่วน ในกรณีที่ส่งเงินสมทบ ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา นับงวดเงินสมทบแล้วไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ หรือเกินอายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ท่านจะได้รับเงินเป็นเงินบำเหน็จ เงินก้อนชราภาพครั้งเดียวจบ แต่สำหรับท่าน ที่ส่งเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไป ทุกคนทุกท่าน จะได้รับเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต คำถามประเด็นนี้ เงินชราภาพจ่ายย้อนหลัง กรณีใดบ้าง แอดมินจะยกตัวอย่าง ตามภาพให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง แล้วท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจะเข้าใจเรื่องเงินบำนาญชราภาพย้อนหลัง ซึ่งหากท่านมาดูนะครับ ในตารางที่แอดมินกำลังนำเสนอ แอดมินกำลัง แสดงเป็นตัวอย่าง เงินบำนาญชราภาพย้อนหลัง จะ จ่ายได้เพียงแค่หนึ่งกรณีเท่านั้น ด้านขวามือยกตัวอย่าง เงินบำนาญชราภาพย้อนหลังจะไม่มีการจ่ายเงินย้อนหลัง เช่น ท่านมีอายุเกินเลย ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ไปแล้ว ท่านยังส่งเงินสมทบอยู่ ท่านยังเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม อยู่ ท่านยังเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า อยู่ ท่านส่งเงินสมทบไปเรื่อยๆ ต่อเนื่องทุกๆเดือน แล้วท่านมีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ฝ่ายบุคคลได้แจ้งออกจากการเป็นผู้ประกันตน ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้แสดงเจตจำนงลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก็ถือว่าไม่ได้เป็นผู้ประกันตนแล้ว พ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตน ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา และไปทำเรื่องขอเบิกเงินกรณีบำนาญชราภาพ ในกรณีแบบนี้นะครับ เงินบำนาญชราภาพจะไม่ย้อนหลังให้ ทำไมจะไม่ย้อนหลังให้ บางคนเข้าใจว่าเงินบำนาญชราภาพจะย้อนหลังให้ ห้า ปี ย้อนหลังไปจนถึงอายุครบ ห้าสิบห้า ปี ไม่ใช่ เหตุผลที่ไม่ใช่ก็เพราะว่า หนึ่ง ท่านเป็นผู้ประกันตนอยู่ ถึงแม้ว่าท่านมีอายุเกินเลย ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ท่านอย่าลืมนะครับ เงื่อนไขของการได้รับเงินบำนาญชราภาพมีสองเกณฑ์เงื่อนไขเท่านั้น เงื่อนไขที่หนึ่ง ท่านมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ และท่านจะต้องไม่ได้เป็นผู้ประกันตน สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนแล้วเท่านั้น ท่านถึงจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ ในกรณีนี้นะครับ เมื่อท่านมีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ความเป็นผู้ประกันตนของท่านสิ้นสุดลงเมื่อท่านมีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ สำนักงานประกันสังคมจะคำนวณจ่ายเงินบำนาญชราภาพให้ท่าน ตามเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย และคำนวณจำนวนเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัด ในกรณีที่ผู้ประกันตนนะครับ สิ้นสภาพความเป็นผู้ประกันตนภายในปีนี้ มีอายุครบ หกสิบ ปีปีนี้ เกินเลย ห้าสิบห้า ปีมาแล้ว ท่านพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตน ท่านก็ถือว่าท่านเข้าเกณฑ์เงื่อนไข สองเกณฑ์เงื่อนไข ก็คือพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตน และมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ถึงแม้ว่ามันเกินเลยมาแล้ว ในกรณีแบบนี้ หากท่านมีเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย เกินฐานเพดานประกันสังคมกำหนด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะต้องเอา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คูณกับจำนวนเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านจะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือน ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ในกรณีแบบนี้จะไม่มีการย้อนหลัง ประกันสังคมอนุมัติเงินบำนาญให้ท่านเมื่อไหร่ ท่านก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพงวดแรก จะไม่มีการนะครับจ่ายเงินย้อนหลังบำนาญย้อนหลังให้ท่าน แต่กรณีด้านซ้ายมือ ในกรณีที่ท่านอายุเกินเลย ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ แล้วท่านนะครับมีอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ ไม่เคยทราบเรื่องมาก่อน แล้วเพิ่งมาทราบ ตอนท่านที่มีอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ ท่านไปขอเบิกเงินชราภาพที่สำนักงานประกันสังคม ท่านไปทำเรื่องท่านไปขอเบิก ประกันสังคมเขาก็จะคิดคำนวณตามเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายของท่าน ในกรณีนี้เกินเลย ห้าสิบห้า ปีมาแล้ว และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ตอนที่มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีก่อนหน้านั้น หรือครบ ห้าสิบห้า ปีมาก่อน ยกตัวอย่าง ในกรณีเคสแบบนี้ กรณีแบบนี้ หากมีเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ให้นำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปคูณกับจำนวนเปอร์เซ็นต์ สมมติว่ายกตัวอย่างคูณกับจำนวน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เงินบำนาญชราภาพรายเดือนเดือนละ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งกรณีแบบนี้ ประกันสังคมอนุมัติให้ท่านตอนที่ท่านมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ท่านก็นับย้อนหลังไป นับย้อนหลังไป ยี่สิบสี่ เดือน หรือว่า สอง ปี กรณีแบบนี้ประกันสังคมจะจ่ายเงินบำนาญชราภาพย้อนหลังให้ท่าน เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาท เงินบำนาญชราภาพย้อนหลังจะได้ย้อนหลังไป ยี่สิบสี่ เดือน กรณีแบบนี้จะได้เงินบำนาญชราภาพย้อนหลัง โดยสรุปแล้ว เงินบำนาญชราภาพย้อนหลัง หากประกันสังคมอนุมัติให้ท่านเมื่อไหร่ ท่านก็นับย้อนหลังไป ท่านก็ได้ได้รับเงินบำนาญชราภาพย้อนหลัง หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ น่าจะกระจ่างแจ้งสำหรับคำถามที่ถามมา หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube เอช อาร์ Channel และที่สำคัญ หากท่านจะเข้าร่วมไลน์กลุ่ม ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าร่วมถามตอบสิทธิประโยชน์ประกันสังคมได้เลย ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ